สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เห็ดฟางบ้านต้นไม้นะครับ จะ มาแชร์ความรู้ในเรื่องของประสบการณ์ในการปลูกเห็ดฟางนะครับ จริงๆแล้วผมเองก็ถือว่าเป็น คนที่ปลูกเห็ดฟางมือใหม่ แต่ว่าก็ได้ทำการลองปลูกตั้งแต่เทราด กองเตี้ย แล้วก็ตะกร้าสุ่ม แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นโรงเรือนแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าประสบการณ์ยังไม่ได้มาก แต่ก็จะมาเล่า ถึงวิธีการที่เราได้ลองทำเนาะ โดยในกระบวนการของการปลูกเห็ดฟางของที่เห็ดฟางบ้านต้นไม้ทำเนี่ย เราจะใช้ฟางล้วนแล้วก็ไม่ได้อบไอน้ำนะครับ คือเนื่องจากว่า เราไม่ได้แบบ ยึดเป็นอาชีพหลัก เรา ยึดเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติม แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะใช้วัสดุที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นของเรานี่แหละนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ยุ่งยากในการปลูก นะครับ อย่างน้อยเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เหนื่อยมาก ไม่ได้เป็นภาระอะไรมากมาย โอเคนะครับ ลองมาดูกันว่าวิธีการปลูกเห็ดฟางให้ประสบความสำเร็จนั้น เราจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ขั้นที่1เลยนะครับ สถานที่ที่เราใช้ในการปลูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยที่คนที่จะเพาะเห็ดฟางเนี่ยจะต้องคำนึงถึง นะครับ ถ้าเกิดสถานที่ ของท่านมันไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย การปลูกก็จะได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะครับ พูดกันง่ายๆเนาะ ยกตัวอย่างเช่น การปลูกเนี่ยควรจะอยู่ในที่ร่ม เช่นใต้ต้นไม้นะครับ หรือว่ามี หลังคานะครับ คอยป้องกันแสงแดดนะครับ เราอย่าไปทำงานกลางแจ้ง คือแค่ปลูกก็เหนื่อยแล้วเนาะ ถ้าเราต้องไปปลูกกลางแดดอีก มันก็จะเหนื่อยมากขึ้นเนาะ เราก็พยายามหาสถานที่ที่มันเหมาะสมนะครับ ก็คือในที่ที่ร่มนะครับ โดยถ้าอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ก็ควรจะมีสแลนเพิ่มมาอีก1ชั้นนะครับ เพื่อเป็นการกรองแสง เป็นการลดอุณหภูมิ เพราะว่าเห็ดฟางเองเนี่ยเป็นเห็ดที่ชอบอุณหภูมิร้อน แล้วก็ชื้น แต่คำว่าร้อนเนี่ย อุณหภูมิจะ ในระหว่างที่เขาออกดอกเนี่ย มันจะไม่เกิน 32 องศา ฉะนั้นถ้าเกิดโดนแดดเต็มๆเนี่ยมันเกินอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็ความชื้นเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ฉะนั้นบริเวณที่ปลูกเนี่ยควรจะอยู่ใกล้กับก๊อกน้ำ เราจะได้ไม่เหนื่อย เวลาเราจะต้องการเพิ่มความชื้นบริเวณโรงเพาะเห็ดเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เดินหิ้วน้ำไปหิ้วน้ำมา มันก็จะเป็นภาระอีกนะครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนในการเตรียมฟางกันนะครับ ขั้นตอนในการเตรียมฟางนะครับ เราก็จะเริ่มจากเราจะใช้น้ำประปานี่แหละที่ผมใช้เนี่ย ที่บ้านจะใช้ก็คือใช้น้ำประปา ทีนี้ในน้ำประปาที่เราใช้เนี่ย เราก็จะผสมนะครับ อาหาร ลงไปในฟางด้วย อาหารที่เราใช้ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ ซึ่งฮอร์โมนไข่ที่เราใช้เนี่ย ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 6-7 ฝาขวดสีฟ้าเนี่ย ตามในรูปเลยนะครับ แล้วก็ผสมยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียก็คือ ปุ๋ยที่เร่งใบเนาะนะครับ ใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่าปุ๋ย 16 เนี่ยประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ปุ๋ยละลายให้เข้ากันในน้ำใช่ไหมครับ พอละลายเสร็จแล้วเราก็จะนำฟาง มาแช่ ทีนี้ จำนวนฟางที่แช่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเพาะมากหรือน้อยแล้วกัน แต่ว่าในหนึ่งถาดของผมเนี่ย ผมเรียกเป็นถาดแล้วกันนะ หนึ่งกระบะของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ฟางเกือบประมาณ1หีบอะ1ก้อนเลยนะครับ ประมาณนั้น หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ว่า1ครั้งเนี่ยเราจะใช้อัตราส่วนในการเตรียมสารอาหารประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็แช่1ครั้ง ต่อการเตรียมฟาง1ก้อนนะ พอสมมุติถ้าเกิดเราต้องการฟางอีกก้อนหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยนน้ำนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฟางที่เราได้มาเนี่ยมันมีการฉีดยามาหรือเปล่านะครับ มันก็จะเป็นอันตรายต่อไอ้เจ้าเห็ดฟางของเรานะครับ พอเราแช่เสร็จแล้วเราจำเป็นจะต้องกดเขา กดฟางให้จมนะครับ ให้จมเพื่อให้ฟางทั้งหมดได้รับความชื้นนะครับ ได้รับความชื้นทั้งหมด โดยในการแช่ฟางเนี่ย เราจะแช่ประมาณ1คืนนะครับ ถ้าเกิดผมแช่ตอนเย็นก็คือรุ่งเช้าผมก็จะพอ ถ้าเกิดแช่เช้า เย็นผมก็จะพออะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อจากนั้นนะครับ พอเราได้ฟางที่แช่เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาขึ้นมาอบ เราก็นำผ้าใบมาปูเนาะ แล้วเราก็เอาฟางที่แช่น้ำยกขึ้นมาวางบนผ้าใบนะครับ พอวางจนเสร็จปุ๊บ เราก็เอาผ้าใบนั่นแหละตลบเพื่อทำการ ปิดนะครับ เป็นการอบเขา อบนะครับ ในกระบวนการนี้ก็จะเป็นการหมักไปด้วยเนาะ มันก็จะทำให้เชื้อราบางอย่างนะครับ มันตาย เพราะว่าถ้า ลองทำดูเนี่ย พออบสัก1วันเนี่ย ลองเปิดออกมาแล้วลองจับฟางดูเนี่ย มันจะรู้เลยว่าฟางเนี่ยมันจะอุ่น อุณหภูมิจะอุ่นเลยแหละ ประมาณ60กว่าองศาได้นะครับ มันก็จะทำให้เชื้อโรคหรือว่าเชื้อราบางอย่างเนี่ย มันตายไปด้วยนะครับ มันจะได้ไม่มารบกวนไอ้เจ้าเห็ดฟางของเรา ซึ่ง ที่ผมทำเนี่ย ผมจะทำประมาณ 1-2 วันนะครับ แต่ว่าที่อื่นยังไงก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเราทำประมาณ 1-2 วัน ก็ได้ผลผลิต ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้รับได้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อเลยนะครับ พอเราได้ฟางเสร็จแล้ว ระหว่างที่เราอบฟางเนาะนะครับ เราก็ไป หา เจ้าเชื้อเห็ดฟางที่เราคิดว่ามันแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ โอเคพอแล้วเราได้เชื้อมาแล้วเนี่ยเชื้อ1ก้อนอัตราส่วนในการผสมอาหารเข้าไปในเชื้อเห็ดฟางเวลาเราได้เชื้อมาเนี่ยเราจะทำการขยี้เขา ทำง่ายๆก็เหมือนเราซักผ้า <laughs> ซักผ้าก็คือขยี้ขยี้ให้เขาแบบว่าละเอียดหน่อยนะครับเสร็จแล้วในเชื้อ1ก้อนเนี่ยผมจะใช้อาหารเห็ด ถุงเหลืองนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ยี่ห้อแล้วกันเนาะประมาณ2ช้อน1ก้อนต่ออาหารเห็ด2ช้อนโต๊ะนะครับและเราก็จะเติมไอ้เจ้าแป้งไปด้วยในที่นี้ผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับลงไปอีก1ช้อนโต๊ะ สรุปง่ายๆก็คือ เชื้อเห็ด1ก้อนเนี่ยจะใช้อาหารเสริม2ช้อน แป้งข้าวเหนียว1ช้อนประมาณนี้เราจะไม่ได้เติมรำเพิ่มไปนะครับก็ถือว่าเพราะว่าในอาหารเสริมเห็ดเนี่ยมันน่าจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับโอเคเนาะ โอเคต่อจากนั้นนะครับพอเราได้เชื้อของเห็ดแล้วเนี่ย วิธีการปลูกเนี่ย เราสามารถทำได้ทั้งเป็นแบบตะกร้าก็ได้หรือจะทำแบบสุ่มก็ได้ซึ่งวิธีการทำเหมือนกันเลยแค่ภาชนะที่ใช้แตกต่างกันแต่วันนี้เห็ดฟางบ้านต้นไม้จะนำเสนอการปลูกแบบสุ่มนะครับเวลาปลูกเนี่ยผมก็จะปูพื้นนะครับด้วยฟางก่อนนะครับซึ่งฟางเนี่ยที่เราปูเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ช่วยเพิ่มความชื้นให้บริเวณโรงเพาะเห็ด นะครับหลังจากนั้นเราก็หาวัตถุอะไรก็ได้ที่เอามาลองไอ้เจ้าสุ่มของเราให้มันสูงจากพื้นเพราะว่ากรณีที่ฝนตกนะครับ สุ่มของเราจะได้ไม่เสียหายก็คือเห็ดฟางของเราจะไม่ได้เสียหายน้ำมันจะได้ไม่ท่วมเนาะเราก็หนุนมันขึ้นมาแต่เผอิญที่บ้านผมอะมันมีล้อรถเก่าก็เลยเอามาใช้แล้วซึ่งมัน พอดีกับสุ่มพอดีเลยนะครับแล้วมันก็มีความสูงที่พอเหมาะนะครับเวลาฝนตก น้ำมันก็จะไม่ท่วมมันก็จะไม่เสียหายนะครับอันนี้คือข้อดีของการปลูก แบบสุ่มหรือว่าแบบตะกร้าก็คือมันจะมีการยกขึ้นมานะครับ และก็อีกอย่างหนึ่ง ของการมี วัตถุที่รองสุ่ม นะครับก็คือเราสามารถ ควบคุมไอ้เจ้าพวกหอยทากหรือว่า แมลงที่จะมารบกวนเห็ดฟางได้ง่ายขึ้นโอเคเนาะโอเคทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการวางฟางแล้วก็วางเชื้อเห็ดนะครับการวางฟางเนี่ยชั้นแรกที่อยู่ข้างล่างสุดเนี่ย ผมจะวางประมาณ1ฝ่ามือประมาณเนาะใส่ฟางลงไปแล้วก็กดกดกดไม่ต้องแน่นมากก็คือพอตึงมือประมาณ1ฝ่ามือจากนั้นนะครับเราจะใช้ขี้วัวแห้งนะครับจะเป็นขี้วัวแห้งนะเราจะไม่ใช้ขี้วัวที่แบบว่า ตากฝนมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี วัชพืชงอกเนาะก็เป็นขี้วัวแห้ง เราจะทำการบี้เขาอะนะครับให้มันป่นแล้วก็โรยบริเวณที่เป็นริมของขอบสุ่ม ถ้าเป็นตะกร้าก็เหมือนกันนะทำเหมือนกันเลยก็คือโรยบริเวณขอบสุ่มโรยไปทั่วๆบริเวณขอบตรงกลางไม่ต้องโรยนะครับ พอเราโรยเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำนะครับ น้ำที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นน้ำที่พักไว้จะไม่ใช่น้ำประปาโดยตรงก็คือเอาน้ำประปานั่นแหละแต่ว่ามาใส่ถังแล้วก็พักไว้ประมาณ1คืน2คืน3คืนก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ฝักบัวแล้วก็มาราดบนไอ้เจ้าขี้วัวที่เราโปรยไปเมื่อกี้เนี่ยให้มันพอชุ่ม นะครับพอหลังจากนั้นเราก็จะนำเชื้อเห็ดฟางที่เราเตรียมได้ที่เราผสมสารอาหารเสร็จเรียบร้อยเนาะมาโรยบริเวณริมของสุ่ม บนไอ้เจ้าขี้วัวนะครับ พอโรยเชื้อเห็ดฟางเสร็จเราก็จะ นำฟางนะครับที่อบเมื่อกี้เนี่ยมาปูทับต่อ อันนี้ก็เราก็จะได้1ชั้นนะครับซึ่งความหนาก็ประมาณ สักครึ่งหนึ่งครึ่งฝ่ามือ ครึ่งฝ่ามือหรือจะเกือบฝ่ามือก็ได้แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันวนไปอีกก็คือ โรยเชื้อไม่ใช่โรย ขี้วัวนะครับแล้วก็รดน้ำแล้วก็โรยเชื้อเห็ดฟางแล้วก็ปูฟาง พอชั้นที่3ก็เหมือนเดิม โรยขี้วัวรอบๆรดน้ำ แล้วก็โรยเชื้อแล้วก็ปูฟางทำไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มสุ่ม นะครับมันอาจจะได้5ชั้น7ชั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนาของคนที่ทำการเพาะว่าถ้าท่านเอาฟางหนาหน่อยจำนวนชั้นมันก็น้อยเนาะ โอเคไหมครับ ทีนี้ชั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะโรยเชื้อบริเวณที่เป็นด้านหน้า ทั้งหมดเลยจะไม่โรยริมและเราก็จะโรยทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมเนาะก็คือโรยขี้วัวก่อนแต่ทีนี้เราจะโรยขี้วัวทั้งหมดเลย บริเวณหน้าพื้นที่หน้าตัดด้านบนทั้งหมด นะครับแล้วก็รดน้ำแล้วก็โรยเชื้อทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายก็คือเอาฟางแต่ทีนี้ฟางที่ใช้ปูด้านบนสุดเนี่ย ก็ไม่ต้องหนามากก็คือพอมี ให้ฟางมันควบคุมความชื้นไว้ให้เชื้อเห็ด นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ เตรียม วางฟางแล้วก็วางเชื้อในสุ่มนะครับโอเค ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะหาพลาสติก ตอนที่ผมได้ทดลองเนี่ยผมจะใช้พลาสติกใส ในการคุมนะครับในการคุมเพื่อเป็นการบ่มเพาะเชื้อเห็ดฟางนะครับในช่วงแรกนะครับในช่วง3วันแรกเนี่ยเห็ดฟางจะต้องการอุณหภูมิสูงไม่ต้องการแสงแล้วก็ไม่ต้องการออกซิเจน นะครับเชื้อเห็ดฟางจะเดินดีฉะนั้นเราก็คุมให้มิดที่สุดอย่าให้อากาศเข้านะครับถ้าดูจากภาพผมก็จะใช้ท่อ PVC ตั้งขึ้นเป็นโครงนะครับเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้น้ำถ้าเกิดเราไม่ตั้งโครงพลาสติกถ้าเกิดมันเป็นระนาบเดียวไปกับไอ้เจ้าสุ่มเนี่ยมันจะหยดน้ำที่มันเกิดการควบแน่นเนี่ยมันจะหยดลงมาบนผิว ฟางด้านบน มันจะทำให้เชื้อเห็ดเสียหายหรือตายเนาะเราก็เลยทำเป็นลักษณะโดมขึ้นมาสามเหลี่ยม เพื่อให้น้ำที่มันเกิดการควบแน่นเนี่ยไหลลงด้านข้างนะครับ หลังจากนั้นพอผมปิดพลาสติกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้พลาสติกดำ แล้วก็สแลนคลุมไปเลยคลุมให้มิดที่สุดไม่ให้แสงเข้าไปเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาประมาณ3วันนะครับ3วันเชื้อเห็ดเขาก็จะเดินดีไม่ต้องไปเปิดเขาเลยนะครับปล่อยเขาไปเลยเหมือนลืมไปเลยแต่ว่าเราจดไว้หน่อยว่าเราเริ่มวันที่เท่าไหร่ แล้วก็วันที่3เราก็ลองมาเปิดดูอย่างเช่นสมมุติเราเพาะ เริ่มเพาะเนี่ยทำการปิดเนี่ยวันจันทร์ใช่ไหมผมก็จะนับไป3วันก็คืออังคารพุธพฤหัสศุกร์วันศุกร์ครับวันศุกร์เช้าหรือเย็นก็ได้ว่างตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ <laughs> ก็เปิด ตัดใย ทำยังไงวิธีการเปิดตัดใยพอครบ3วันเราก็จะทำการเปิดพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับเปิดให้โล่งไปเลย เปิดทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีอันนี้พิมพ์ผิดนะ10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้อุณหภูมิมันคลายนะครับเราก็จะใช้น้ำนะครับที่ผสมกับฮอร์โมนไข่ นะครับมาราด ใส่ฝักบัวก็ได้ครับหรือถ้าเกิดใครมีเครื่องพ่นก็พ่น ให้ ใยมันขาด ซึ่งขั้นตอนนี้ การรดน้ำหรือการพ่นฮอร์โมนเนี่ยขึ้นอยู่กับความชื้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่า วัสดุเพาะของเราเนี่ยมันมีความชื้นเยอะอยู่แล้วปริมาณน้ำที่เราให้ลงไปเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเยอะมากแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าวัสดุเพาะของเราเนี่ยมันดูแล้วมันแห้งเราก็อาจจะใส่น้ำเข้าไปเยอะหน่อย เนาะพอเราให้น้ำให้ฮอร์โมนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะยังไม่ปิดเลยนะเราจะทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาที ให้ความชื้นเนี่ย มันมีการระเหยไปบ้างบางส่วนนะครับพอมันประมาณ10 ถึง 15 นาทีแล้วเนี่ยเราถึงจะทำการปิดเหมือนเดิม คลุมเหมือนเดิมเลยนะครับคลุมด้วยพลาสติกขาวพลาสติกใส แล้วผมก็จะพรางแสงด้วยพลาสติกดำแล้วก็มีสแลนช่วยนะครับเรามาดูต่อไป พอหลังจากที่เราตัดใยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการเปิดช่องอากาศ ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านบนนะครับซึ่งมันก็คือบริเวณที่เป็นท่อ PVC ตรงนี้แหละนะครับผมก็จะเปิดพลาสติกออกแล้วก็เอากิ๊บหนีบผ้าครับหนีบแหวกไว้ให้มันเป็นช่องอากาศเพราะว่าในช่วงที่เห็ดจะต้องการจับดอกเนี่ยเขาจะต้องการออกซิเจนนะครับแล้วก็อุณหภูมิที่ลดลงเนาะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปิดอากาศให้เขาหายใจแล้วก็มีการเปลี่ยนจากเส้นใยเนี่ยไปเป็นดอกนะครับจากนั้นนะครับทุกๆเช้าอันนี้จะเป็นภาระหน้าที่ของคนที่คิดจะปลูกคือช่วงเช้าเย็น หรือถ้าเช้าไม่สะดวกก็กลางวันเย็นนะครับอย่างน้อยสัก2มื้อ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็คือเย็นอย่างเดียวแต่ว่าเย็นอย่างเดียวเนี่ย โอกาสที่เห็ดอ่ะมันจะ ฝ่อมันก็จะมีเนาะก็ลองทดลองดูแล้วกันแต่ว่าที่ผมทำเนี่ยก็คือจะเปิดช่วงเช้ากับเย็นนะครับเปิดประมาณ 10-15 นาทีนะครับเวลาเปิดอย่าไปเปิดตามในรูปนี้นะก็คือเราจะเปิดแค่แหวกผ้าพลาสติกออก หน้าหลัง หน้าหลังพอนะครับถ้าเราเปิดเยอะอย่างเงี้ย บางทีความชื้นที่อยู่ในสุ่มเนี่ยมันจะระเหยไปเยอะมันจะทำให้ฟางแห้งนะครับอันนี้คือภาพนี่ตอนที่ผมตัดใยเนาะวันนี้ผมไม่ได้มีภาพในส่วนของการเปิดให้อากาศก็คือเราจะเปิดผ้าออก เป็นเหมือนสามเหลี่ยมด้านหน้ากับด้านหลังประมาณ 10-15 นาทีให้มีการถ่ายเทอากาศพอนะครับ พอครบเวลาปุ๊บเราก็คุมเหมือนเดิม นะครับสังเกตว่าบริเวณที่ทำการเพาะเห็ดเนี่ย มันจะมีความชื้นมีน้ำ นะครับมันจะทำให้ อุณหภูมิไม่สูงนะครับเป็นการลดอุณหภูมิด้วยหรือบางคนอาจจะติดอย่างที่ เห็นฟางบ้านต้นไม้ทำก็คือจะติดสปริงเกอร์แล้วก็มี timer ตั้งเวลาในการ รดน้ำเนาะมันก็จะช่วยให้เวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย มันก็จะมีการให้น้ำ เป็นการเพิ่มความชื้นด้วยเป็นการลดอุณหภูมิด้วยนะครับโอเคทีนี้ลองมาดูต่อ พอผ่านไปประมาณ 3-4 วันเนี่ย ถ้าเราสังเกตบริเวณที่เป็น ฟางที่อยู่ในสุ่มเนาะมันจะเริ่ม จับเป็นเม็ดเล็กๆขาวๆนะครับตรงภาพนี้คือเส้นใยที่เกิดขึ้นนะอันนี้คือเส้นใยของเห็ดฟางลักษณะเขาจะเป็นเส้นใยฟูๆขาวๆ แล้วก็ดอกเห็ดที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆสีขาวๆขาวออก ไม่ใช่ขาวใสนะมันจะเป็นขาวแบบด้านๆหน่อย ประมาณนั้น เดี๋ยวต้องลองปลูกดูเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีเห็ดอื่นอย่างเช่นเห็ดขี้ควายเห็ดโคนน้อยเห็ดหมึกอะไรพวกนี้ขึ้นมาอีกลักษณะดอกเห็ดอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าปลูกไปนานๆแล้วคุณก็จะดูรู้ว่า ลักษณะของเห็ดฟางเนี่ยดอกเขาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเห็ดที่ออกในสุ่มนะครับ ทีเนี้ยเวลาเห็ดเริ่มจับดอกแล้วเนี่ยอุณหภูมิกับความชื้นก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะ จะอยู่ที่ประมาณ 28-32 องศาต้องพยายามคุมอุณหภูมิให้ได้แล้วผมก็จะมีการเจาะท่อที่พื้นนะครับเอาท่อ PVC หรือขวดน้ำก็ได้ตัดหัวตัดท้ายเนาะสอดไปบริเวณตีนของผ้าใบ ผ้าพลาสติกเพื่อให้อากาศเนี่ยถ้ามองภาพก็คืออากาศจะไหลเข้าด้านล่างแล้วก็ออกช่องระบายอากาศด้านบนโอเคไหมครับมันก็จะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้เนื่องจากอุณหภูมิใน โรงเพาะเห็ดอ่ะมันสูงมันจะลอยขึ้นด้านบนผ่านช่องอากาศที่เราเจาะไว้ข้างบนส่วนอากาศที่เป็นอากาศใหม่หรืออากาศที่เย็นเนี่ยมันก็จะไหลเข้าท่อ PVC ด้านล่างเป็นระบบของการหมุนเวียนอากาศแบบนี้นะครับโอเค ในส่วนของวันนี้เห็ดฟางบ้านต้นไม้ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้เผื่อท่านใดที่คิดอยากจะลองปลูกนะครับ ก็ลองมาทำกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ